สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มีตัวเลขมาเพิ่ม
วันนี้
<laughs>
อ๋อมีตัวเลขมาเพิ่มมาสิครับ
ครับเลขไอ้เป็นเลขรถน้ำ
เอ๊ะ ตัวเลขรถน้ำอ๋อ
ครับผม เลขรถน้ำสิอยู่ไอ้ยังก็
เพิ่นมาจังไดอั่นปู่ละว่าจังไดอันนี้ได้ยินจากปู่บอกบ่คือจังได
เพิ่นสิมาถวายน้ำผมเลยเอาขึ้นไป เลยเอาซื้อนายชาติชายเนาะ เราถวายน้ำ200แพ็ค
อืม
อ๋อถวายน้ำ200แพ็คคุณชาติชายบ่
คุณชาติชายครับ
เขียนให้นะคุณชาติชายถวายน้ำ200แพ็ค
อันนี้เด็กก็สิมานำรถน้ำปูว่าบัดนี้
อืม
อ๋อ
รถน้ำมันนี่คนเลยถามมาหลายว่าเลขนะรถน้ำมันคือเลขอีหยัง
อ๋อ
เลขรถน้ำที่มี3ตัว สิเป็น802เลขรถน้ำ
802เนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
แปดเลยนะ
802
802
002
ครับผม
ถือ
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็นี่แหละเลขรถปูนี่แหละ
อ๋อแล้วก็เลขรถปูเนาะ
เดี๋ยวรถโอ้โห
เก้าผมกันเอากลับหัวกัน 93ครับผม
93 93มีอย่างนะ
93ซื่อๆ
93
ปกติมันเลขกัน5339หั่นล่ะเลขรถปูนี่
อ๋อ อ๋อ เลขรถปูนะ5339
แต่ผมไปตีกลับไปซื้อ <laughs> ตีกลับให้เป็นนั่นเลขกันนั่นแต่ปูว่าให้เมืองไทยรถเนาะ
3
ผมได้กลับไป
5339
5ก่อน339
อ๋ออันนี้เป็นเลขปูว่าติครับ
ครับ เลขงามอยู่เลข
เลขงามบ่แต่
ครับแบบ
ได้ยินข่าวว่า เฮ็ดเสียมาใหม่บ่ครับเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับเฮ็ดเสือใหม่สิเป็นไอ้ปู่สั่งให้เฮ็ด เป็นบัดนี้ชื่อใหม่
ซื้อใหม่นะครับเนาะ
ชื่อเพิ่นชื่อเต็มเพิ่นกับพญาสุโกธนกราช
สุก
อ๋อพญาสุโกธ
อืม
ครับ
นาคราช
ครับพญานาคเฒ่าเพิ่นว่า
อ๋อพญาสุโกธนาคราช
ครับผม
บารมีปู่ชีปะขาวเหมือนเดิมนะครับข้างล่างแต่
แม่นครับ
โอ้อันนี้ก็งามนะครับ
งามครับผงาดเลย
ไล่งามนะครับพญา สุโกนะครับสุโกนคราชนะครับสุโกนคราชนะครับบารมีปู่นคราชนะครับเป็นพญานาค
ครับ ครับผม ครับ
เจ็ดเศียรเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เป็นพญานาคเจ็ดเศียร
เวอร์ชันใหม่อีกแล้วว่าซั่น
ครับ
เวอร์ชันใหม่นะคะ
เวอร์ชันใหม่นะครับเป็นพญานาคเจ็ดเศียรเบื้องข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็นจังไดนะครับ
ข้างหน้าเป็นก็จะเป็นแบบเก่าแล้วครับข้างหน้า ก็จะเป็นสายบุญแบบเดิม
ข้างหน้าก็จะเป็นสายบุญนะครับเป็นสายบุญนะครับข้างหน้าก็เป็นสายบุญคือเก่านะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นของเสี่ยเอกนะครับเนาะเอามาให้ ของแม่ครู่นะครับเนาะเอามาให้บูชานะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็เป็นของแม่ครู่ที่เอามาให้บูชานะครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรนำนะครับเบอร์โทร
มี ทุกไซส์เลยครับเด้อ
มีทุกไส้นะครับมีไส้ได้แน่นะครับไล่ให้ฟังนะครับ
S M L XL XXL
อ๋อ
คนอ้วนตัวใหญ่ก็สินั่นล่ะ
บอกราคานำนะจ้า
เออเอาโทรมาคุยหลังไมค์ก็ได้นะครับเรื่องราคาเนาะ
คุยหลังไมค์กัน
ครับคุยหลังไมค์ก็ได้โทรมาเลยหรือ
โทร โทร
add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลย
หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะครับผู้ใดอยากได้
ครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเด้อ
เสื้อนะครับก็โทรติดต่อมาทางเสี่ยเอกนะครับครับกับคุณวันนะครับเนาะ
ครับผม
มีสองเบอร์นะครับเบอร์เสี่ยเอกแล้วก็เบอร์คุณวันนะครับ
ครับ
นี่นะครับพูด
ตัวเลขก็สิประมาณนี้แหละที่ผม
ครับ
อืม
อ๋อครับ
ฝันได้ <laughs> ไม่ได้เว้าเรื่องรถน้ำก็เลยฝันอีก
อืม
อ๋อฝันอีกบ่ครับเว้า
<laughs> ครับ
ฝันว่าจังไดเนาะจ้ะ
ฝันว่าจังไดเนาะครับพอสิเล่าความฝันให้ฟังได้บ่ครับ
รถน้ำเพิ่นมาขอบคุณว่าได้
อ๋อ
ได้เฮ็ดซอยกันเฮ็ดหยังก็
อ๋อ
ให้ไหลเป็น เงินนั่นไหลมาเทมาคือน้ำ
อื
เพิ่นว่า
ม
เพิ่นมาขอบคุณอีก
รถ
เพิ่นขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเพิ่นเลยว่า
อ๋อเพิ่นแสดงว่ารดน้ำนี่เพิ่นได้โชคนำหลายตอนนี้ครับของคุณชาติชายนี่เพิ่นได้โชคนำแม่นบ่ว่างั้น
จัดชายนี่เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นเห็นคนสร้างคนเฮ็ดอยากเฮ็ดนำปู่ว่าซั่น
อ๋อ อ๋อเพิ่น
ผม ก็ไม่ได้เยอะหรอกก็พอได้
ครับ อ๋อเพิ่นก็เลยมาถวายน้ำ200แพ็กเนาะ
แล้วว่า แอน แล้วก็เที่ยวโอนเงินมาร่วมตลอดเทื่อละพันสองพัน
อ๋อแล้วก็
ครับ
เที่ยวเที่ยวให้ตลอดนะครับเนาะ
ครับ มันเป็นสายบุญของปู่
เป็นสายบุญของปู่นะครับ
ครับผม
อ๋อนะครับ
แล้วไป
ก็คือปู่นี่เลาเว้าอิหยังแหน่นะครับพอสิเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
ที่เราก็เว้าเกี่ยวกับตัวเลข80นี่แหละ
มีตัวอื่นเพิ่มเติมบ่ตามที่
ตัวอื่นก็อันนั้นเด้32 23มาเด้
อ๋อ32 23 นี่นะครับที่ปู่เคยบอกนะครับเนาะ
สิบสาม
บักเสียเอกเอาต้นกระพึกมาถวายแล้วว่า เอามาก่อนเราก็บ่เอาบ่รับ
อ๋อครับ
อืม
อ๋อเอามาก่อนแล้วก็บ่รับ
ครับต้องมือตรงเป๊ะๆครับ
ต้องมือต้องเป๊ะๆเนาะ
มึงอย่าลืมได้เสียอีกนี่
อ๋อ โอ้เพิ่น ปู่เพิ่นอยากให้เอาต้นกะละพฤกษ์มาถวายนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อก็เป็นโรคเลขไอ้ต้นกะละพฤกษ์อิหยังก็ครับ
ต้นกระพึก
ไอ้อิหยังก็สามวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่32
วันที่32เนาะแล้วก็อิหยังก็
ครับ แล้วว่ากลับกันนะ213
แล้วก็
สอง
23นะครับ
แม่นครับนั่นแหละตัวเลข
อันนี้เป็นตัวเลขต้นกะละพฤกษ์อ๋อ
ตัวเลขเพิ่มเติม แม่นครับที่ผมที่ได้มาถวาย ผู้ใดอยากร่วมบุญก็มาทางผมก็ได้มาเสียบนำกันร่วมกัน
อืม ครับมาเสียบน้ำกันมาร่วมกันนะครับร่วมกัน
ครับก็สิได้เป็นต้นงามๆใหญ่ๆ
ครับร่วมกันทำบุญนะครับเนาะ
ครับผม
ซอยแม่ครูหอมหวนเพิ่นทำบุญเนาะ
แม่นครับเป็นผมก็เป็นสายบุญให้
สายบุญให้นะครับก็
คนได้ร่วมบุญนำกันไป
ครับ
ครับ สิได้ร่ำๆรวยๆไปนำกัน <laughs> ครับเพราะปู่เพิ่นให้โชคตลอดผู้ใดเฮ็ดนำปู่
อ๋อ จะได้ร่ำๆรวยๆเนาะ อ๋อปู่ก็ให้โชคตลอด
ครับ เพิ่ นไปเข้าฝันได้แต่ละคนที่ได้เลขนะ
ครับ
งวดเมื่อกี้เพิ่นได้หลายคนอยู่
อ๋อ
70เพิ่นไปบอกบ้านแม่ครูเด้ออย่าลืมซื้อบ้านเลขที่เพิ่นว่าซั่น
อ๋อ
570บ้านเลขที่เพิ่น
เพิ่นไปเข้าฝันเนาะ
ครับคนก็เลยถือกันเต็มอยู่
อืม570เนาะก็มาตัดซื้อ70เนาะคนก็ได้ถูกเนาะ
แม่นครับคนก็ถืกหลายตัวนี้แหละก็เลยได้ร่วมมาร่วมทำบุญนำกันหลายคนครับ
อืม แต่ว่าของเสี่ยเอกถูกนี่ก็คือถูก70คือกันเนาะ
แม่นครับ
อ๋อที่ว่าคุณวันฝันอิหยังก่อนฝันอิหยังที่ว่าปู่มาบอกนี่จั่งใด
ฝันก่อนมื้อออกตัวนั้น
ฝันก่อนมื้อออกบ่
ครับฝันนั้นมันเลยซื้อ70นำ
อ๋อปู่มาบอกว่าจั่งใดน้อนี่บอกไอ้คุณวันนี่
นำจะ 70เนี่ยบอกเนี่ย
ก็บอกคือกันกับผู้อื่นไอ้ที่ว่ามาเข้าฝันว่าซื้อบ้านเลขที่แม่ครูได้เด้อว่าซั่น
มา อ๋อ
มันตรงกับบ้านเลขที่ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลย
ครับออก70
อ๋อออก70
ฮ้องว่าซั่นบัดนี้เห็นผมถ่ายคลิปไว้ <laughs> ตอนฮ้อง
<laughs> ฮ้องว่าแต่ว่าดีใจ
<laughs> ดีใจหลาย
อ๋อเนาะ
ครับ โดดดงๆ
ครับโดดดงๆอยู่ว่าติเพิ่นได้โชคนำปู่
<laughs> ครับโอ้ เป็น คันคนทางบ้านที่ถือก็สิเป็นคือกันนี่แหละก็สิฮ้อง
อ่า
ครับ
ดีใจเนาะปูให้
คนบ่เคยได้
ดีใจ
โชค
เพิ่นขนลุกกับหม้องเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นถือแล้วขนลุกโอ้อยากเว้ากับปู่แล้วเพิ่นก็ได้
อืม
อืม
อ๋ออยากพ้อกับปู่แล้วว่าติ
ครับหลายคนอยู่
ครับ
บางคนก็บนปู่ไว้ว่าสิถวายอิหยังแหน่ก็ <laughs> หลายอย่าง
อืม
ก็ได้ผมก็ได้จัดหาให้ล่ะ
อืม
อืม
เป็ดแหน่อิหยังแหน่
อืม อ๋อเฮ็ดกับข้าวว่าติบางคนก็อยากให้เฮ็ดกับข้าวให้
ครับ ครับบนไว้อยากเฮ็ดอาหารจีนอาหารหยังแหน่มีหลายแบบ
บนไว้ อืม
ผมก็ต้องได้แล่นไปซื้อมาให้
เริ่มไปซื้อเนาะ แม่ครัวบ่อยู่เนาะแม่สมพรก็บ่อยู่แม่คุณนายแซ่บเวอร์ก็บ่อยู่เนาะ
มาบ่ได้เนาะมันอยู่ทางไกลคือว่า
มาบ่ได้เนาะ
ครับ บ่เดี๋ยวนี้มันก็เพิ่นก็สั่งปิดแล้ว4 ทุ่มก็สิออกบ้านบ่ได้เด้อบัดนี้
ครับ อ๋อคือเดี๋ยวนี้สั่งปิด4 ทุ่มเนาะแต่ว่าของเราบ่ทันได้ปิดเนาะ
แม่นเคอร์ฟิว เริ่มมื้อแรกมื้อนี้
มื้อนี้แม่นบ่
มื้อนี้มื้อแรกเลย
อ๋อ
อืม
มื้อนี้เริ่มมื้อแรกเนาะ
ครับเฮาสิออกไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้นอกจากไอ้สิป่วย
ออกไปไสบ่ได้
เดี๋ยว YouTube เฝ้ามาเฝ้าไทยเฝ้ากลับเด้อค่ะ FC ก็เฝ้าดูช่องดาพารวยในเด้อจ้ะ
ครับผมก็แชร์ไปเรื่อยๆคือกัน
จ้ะ
เออเพราะว่าเพิ่นสิปิดเนาะ
ครับ แชร์ให้คนได้เห็น ครับ
แล้วยามมื้อเช้านี่เปิดจักโมงเนาะนี่
ผมก็มาแต่เช้าผมก็มาแต่2 โมง
บ่ไอ้ที่เพิ่นข่าวนี่แหม ปิด4 ทุ่มแล้วก็เปิดจักโมง
ตี 4เหมือนเดิม
อ๋อตี 4เหมือนเดิมเนาะคือว่าตี
ครับผม
4ก็ออกเดินทางได้
นี่แหละครับ ครับคันไปออกตำรวจเห็นเขาจับเขาว่า
อืม
เขาสิกักตัว
ก็สิกักตัวเนาะเราต้อง
แม่นอันตราย ไปไสมาไสก็ต้องฟ้าวไปฟ้าวมา
ฟ้าวไปฟ้าวมาระมัดระวังเนาะ
น้ำมันก็แห้งแพงต้องเฝ้าไปเฝ้ามา
ครับ มันเหยียบเร็วติ
เหยียบเร็วน้ำมันก็หมดน้ำมันก็แพงเนาะ ฝากช่องดาพารวยในเด้อจ้า FC ตอนนี้ก็เดินทางลำบากแล้วเด้อจ้า FC ก็ติดตามนำในเด้อเพราะว่าดาพารวยต้องเฝ้ามาทายแม่ครูต้องเฝ้ากลับบ้านแล้วเด้เขาเคอร์ฟิวแล้วเด้อจ้า
ครับ อยู่ไกลกัน
อยู่ไกลกัน
อยู่ไกลกันโพด
โดนๆจั่งได้มาสองมื้อจั่งได้มาเที่ยหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็นไอ้
นี่เป็นตัวเลข
ตัวเลขนะครับเนาะ ก็คือตัวเลขถวายน้ำนะครับถวายน้ำ200แพ็คนะครับคุณชาติชายนะครับ
ครับจะสิมี 20
เลขรถก็คือ 802นะครับเข้ากันครับตัวเลขไอ้แพ็คน้ำนะครับ200แพ็คนะครับ 0220นะครับ
แม่น แม่นครับ
0220แล้วก็เลขรถปูนะครับเสี่ยเอกเพิ่นก็มัก93นะครับ93นะครับเลขทะเบียนรถก็5339นะครับ
ที่แน่มีศูนย์ล่ะเงิน
ที่แน่ๆมีศูนย์ก็เอาศูนย์มาใส่เอานะครับ
ครับจับใส่เอา
จับใส่เอานะครับผู้ใดมักตัวใดก็เอาใส่เอานะครับ
ครับผม
แล้วก็ไอ้เลขไอ้วันที่ปู่เพิ่นให้มาถวายต้นกะละพึกเนาะต้นกะละพึกก็เป็นวันที่32นะครับหรือวันที่ยังกอด2 13นะครับ
แม่นครับ
หรือวันที่2 13นะครับนี่ก็เป็นเลขวันที่ที่ปู่เพิ่นให้มาถวายต้นกะละพึกนะครับ
แม่นครับ
นี่นะครับก็ขอขอบคุณแนวทางนะครับ จากเสี่ยเอกนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หลายๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ